ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Suzuki Burgman สี่ร้อย Premium Big Scooter ที่มีการนำเข้าจากญี่ปุ่น มันให้ความโดดเด่นและเหนือกว่าด้วยเครื่องยนต์แบบ double cam สี่ วาล์ว สอง หัวเทียน และมีปริมาตรความจุเต็มกระบอกสูบ สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้า ซีซี ใหญ่กว่า Big Scooter ของทุกค่ายในเมืองไทย และยังจัดเต็มออปชั่นดิสเบรกหน้าคู่ที่เหนือกว่า ในขณะที่ Big Scooter ทั่วไปมีดิสเบรกหน้าข้างเดียว รวมถึงโช้คอัพหลังเดี่ยว ที่ให้ความนุ่มนวลและประสิทธิภาพที่เหนือกว่า ล่าสุด Suzuki ได้มีการจัดกิจกรรม Burgman Fest รวมพลศาสตร์กระสุน ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของชาว Burgman ครั้งยิ่งใหญ่ ขี่รถเที่ยวยืดเส้นยืดสายไปสาดกระสุนของจริง ที่สนามยิงปืนภูมิไพลิน รังสิตคลองสี่ งานนี้ฟรี พร้อมรับของรางวัลกลับบ้าน ความสนุกของลูกผู้ชายก็คือ การขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยว ออกเดินทางไปยังโลกกว้าง ไปสัมผัสสายลมและบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติอย่างแท้จริง Man and Machine นั้นถือว่าเป็นของคู่กันครับ และอีกหนึ่งสิ่งก็คือ ปืน ของเล่นของผู้ชาย งานนี้ยิงปืนจริง เป็นการฝึกยิงปืนเป้านิ่ง และใช้กระสุนจริงด้วยครับ นับเป็นการเริ่มต้นบุกตลาดจัดกิจกรรมอย่างจริงจังของ Suzuki อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ Burgman สี่ร้อย เข้าสู่ตลาดเมืองไทย โดยมีการเปิดตัวครั้งแรกที่งาน Motor Expo สองพันสิบเก้า ผมยังจำได้ดีครับว่าการเปิดตัวครั้งนั้น Suzuki วางราคาแบบ shock price หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เพียงแค่หนึ่งชั่วโมงแรกของการจัดงาน รถที่เตรียมไว้ หนึ่งร้อย คัน หมดลงไปอย่างรวดเร็ว และปิดตัวเลขการจับจองอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ คัน ซึ่งเป็นตัวเลขที่เหนือความคาดหมายไปอย่างมากมาย และ Suzuki ก็มีการเตรียมมอเตอร์ไซค์ไว้เพียงแค่ปีละ สองร้อยถึงสามร้อย คันเท่านั้น ไม่ได้มุ่งเน้นขายจำนวนมากๆ เพราะว่าเป็นการนำเข้าจากญี่ปุ่น เรื่องของคุณภาพการผลิตและชิ้นส่วนต่างๆบนตัวรถจะมีความมั่นคงแข็งแรง ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจครับ เพราะว่า Burgman สี่ร้อย ใช้งานได้ทนทานยาวนาน ปัญหามีน้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งทุกค่ายในขณะนี้ จุดเด่นที่ผมชื่นชอบ Burgman สี่ร้อย เป็นการส่วนตัวก็คือ ความเป็นพรีเมียม big scooter ที่มีดีไซน์สวยงาม เฉียบคมและ โอ อา ในคอนเซปต์ Compact Luxury ซึ่งอาจจะไม่หวือหวาเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งทุกค่าย แต่ว่ามันให้ความหรูหราที่มากกว่า อีกทั้งขี่ไปไหนก็ไม่ซ้ำแบบใคร เพราะว่า Suzuki นั้นวางเป้าหมายการขายปีหนึ่งก็ไม่มากนัก เน้นความเหนือกว่าด้วยตำแหน่งของสินค้าที่สูงกว่า กับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ สี่ร้อย ซีซี ปริมาตรเต็ม สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้า ซีซี และเป็นเครื่องยนต์แบบ double cam สี่ วาล์ว สอง หัวเทียน ให้อัตราเร่งที่ดี นุ่มนวล รุ่นใหม่นี้มีการติดตั้ง Traction Control ที่สามารถปิดเปิดได้ เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานได้เป็นอย่างดี ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่า Big Scooter นั้นมีแรงบิดที่สูง ล้อหลังอาจจะเกิดอาการลื่นไถลได้ ดังนั้น Traction Control จึงช่วยเกิดความปลอดภัยในการใช้งานได้เป็นอย่างดี เบาะนั่งเตี้ยสุดครับในคลาส Big Scooter เจ็ดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ใครๆก็ขี่ได้ ตำแหน่งท่านั่งขี่แบบสบายๆ วางเท้าได้สองระดับ ซึ่งกิจกรรม Burgman Fest ในวันนั้น เน้นขับขี่แบบชิลๆ สบายๆ เน้นกิจกรรมที่สร้างความตื่นเต้นและก็เร้าใจ ด้วยการยิงปืนเป้านิ่ง กระสุนจริง และปืนจริงครับ ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับสมาชิกแฟนคลับในรายการของเราที่ขับขี่ Burgman สี่ร้อย มาร่วมงานในครั้งนี้ ทุกคนต่างดีใจครับที่ทางซูซูกินั้นให้ความสำคัญกับการจัดกิจกรรม ซึ่งนอกจากงานครั้งนี้แล้ว ยังมีการวางแผนจัดกิจกรรมในครั้งต่อๆไปอีกด้วย อย่างไรก็ตามต้องกล่าวขอบคุณทางซูซูกิครับ ที่เชิญผมไปร่วมพูดคุย เรื่องราวของ Burgman สี่ร้อย ให้กับแฟนคลับได้ยินได้ฟังกันแบบสดๆ ซึ่งทุกคนก็มีความภาคภูมิใจอยู่แล้วครับกับ Burgman สี่ร้อย ของตัวเอง มันคือ premium big scooter ในคลาส สี่ร้อย ซีซี ที่เหนือกว่า สามร้อยห้าสิบ หรือว่า สามร้อย ซีซี ในราคาที่จับต้องได้ไม่แพงจนเกินไป สำหรับกิจกรรมในการยิงปืนวันนั้น ก็มีเจ้าหน้าที่มาช่วยอบรมวิธีการยิงปืนที่ถูกต้อง กีฬาทุกชนิดจะมีทักษะในการเล่น วิธีการเล็งเป้า การวางข้อมือ ดูเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ก็ไม่ง่าย เป้าที่วางไว้ระยะห่างไม่กี่เมตร หลายคนยังยิงพลาดได้ แต่หลายคนก็ยิงเข้าเป้าแบบที่เรียกว่าแม่นพอสมควรทีเดียว โดยจะมีการเก็บคะแนนนะครับ วัดดูว่าใครนั้นยิงเข้าเป้ามากที่สุด คะแนนสูงสุด หลายคนนะครับมายิงปืนครั้งแรก ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่ามันตื่นเต้นและก็เร้าใจ หลายคนก็ดีใจครับที่สามารถยิงเข้าเป้าได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้แล้วยังมีการแนะนำเรื่องของศิลปะป้องกันตัว เมื่อมีผู้ไม่หวังดีเข้ามาล็อกตัว ล็อกแขน ล็อกคอ เราจะมีวิธีการในการแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างไร ถ้าเรามีสตินะครับ เราสามารถแก้ไขได้ ไม่ว่าจะถูกจับแขน จับมือ บีบคอ มันมีวิธีการแก้ไขที่ไม่ยากเลย เพียงแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร ซึ่งก็เชื่อว่าการแนะนำครั้งนี้หลายคนคงจดจำกันได้ สำหรับกิจกรรม Burgman Fest รวมพลศาสตร์กระสุนในครั้งนี้ ก็ได้สร้างความประทับใจให้กับสมาชิกทุกๆคน หลังจากที่ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ปัญหาโควิด สิบเก้า ระบาดไปทั่วประเทศ กิจกรรมการรวมตัวต่างๆก็ไม่เกิดขึ้น มาวันนี้ทุกคนได้กลับมายืดเส้นยืดสายกันอีกครั้งหนึ่ง ได้มาร่วมสนุกกัน และสุดท้ายก็มีการมอบรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศในการยิงปืน สำหรับกิจกรรมของชาว Burgman ในครั้งหน้าจะไปที่ไหนอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ